สวัสดีครับ เอ้ยพอละสวัสดีครับนี่เราสู่BAIMAI ROV channel ครับเดี๋ยว เราก็อยู่มาครับเอาชีวิตรอด EP 3อาจจะมีเสียงลมสักหน่อยก็ขอประทานโทษด้วยนะครับ โอเคครับมาเริ่มกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่ใน skin ลุงพี่แบบ Herobrine เห็นปะตาข้างนึงมันสีขาว ก็ขอยืม skin หน่อยนะครับลุงพี่ครับ ครับโอเค ก็ ชีวิตรอด part 3ครั้งนี้ นะครับก็ เราไม่รู้จะทำอะไร แล้วเราก็ไม่มีภารกิจจะทำอะไรด้วย เราก็แค่ ทำอะไรดี ไปอาจจะ ล่อวัวก็ได้มั้งล่อไก่ ก็เออก็ไก่ขอไข่ในเรา ของเราขอควายเข้านะ ตีขนแกะก่อน เอ้ยไปไหน แหลก ได้มาอันนึงแล้ว อันต่อไปอาจจะโอ้กลมกลืนมากสีน้ำตาล แหมเราเอาซะเราไม่รู้เลย ถ้าเราไปวางขนแกะสีขาวหาอะไรครับ ไม่รู้ครับเดี๋ยวค่อย เอาแล้วกัน อีกอันเดียวครับอีกอันเดียว เดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็เจอเฮ้ย เดี๋ยวก็เจอ นั่นเนี่ยเจอแล้ว โอ้โหดอกทานตะวันนี่เยอะมากเลยถ้าเป็นชีวิตจริงโหรวยมากเลยนะเนี่ย เราเก็บไปขาย <laughs> มา อันนึงเอานูตัวนู้นดีกว่าใกล้น้ำตอนชกจะได้ตกน้ำไปแล้วก็ขึ้นอ้าว ได้ขึ้นน้ำยาก ไม่จริงเลย เย่ได้แล้ว เร็วมืดแล้วมืดแล้วไปนอนไปนอนเร็วไปนอนไปนอน ไปนอน มีขนแกะ3อันแล้ว ไปนอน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  เออ เย้ โอเค ปิด เตียง เอ้ยกล่องครับ เฮ้ย เออ เย่ได้มาแล้ว เอา นอนไว้ตรงไหนเดนอนนี่เลยดีกว่านี่ ข้างบน นี่ตรงนี้ save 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 โอเค นอน โอเคครับ ก็ได้ตื่นเช้ามาแล้ว อากาศสดใส อ๋อ อุ้ย creeper โอ้โห แป๊บเดียวเองอะ โอ้มีทั้งซอมบี้ทั้งอะไรโต เมื่อกี้ไม่มีสักตัวเลยอะ เร็วมากครับ อยากให้ในโทรศัพท์นะครับ อยากให้มันปรับเป็น แบบ easy normal hard ได้ นะครับ ก็จะได้ น้อยๆ หรือจะเล่น hard ก็จะได้เล่นได้นะครับ ท้าทาย นะครับ ก็ มีแต่ในคอมเนาะที่ปรับได้ ตอนนี้ monster เยอะมาก เนี่ยครับมันเกิดเยอะมากครับ มันแบบ ผมไม่รู้จะ ไปขอร้องใครดี เราก็อยู่ใน 0.11.0 บิว10 เอ้ยบิว14 แล้วนะครับ ก็เห็นบอกว่า บิวสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวตัวเต็มก็จะมา เร็วๆนี้นะครับแหม ใครขี้เกียจอัปเดตบิว14ก็ อาจจะไม่ต้องอัปเดตนะครับ เดี๋ยวตัวเต็มก็คงมา เออไม่แน่ใจนะ ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวบิว15มาโหแย่เลย อยากให้ตัวเต็มมาสักที แต่ถ้ามันไปถึงบิว20แล้วไปนรกแบบ ไปมีลาวาอะไรอย่างนั้น โอ้ก็รอกันไปได้นะ ผมก็ทนรอได้เหมือนกัน เออ creeper เอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ปิดมอน เปิดมอน เอ้ย หายไปแล้วก็ bye bye มันก็คงไปเกิดที่อื่นแทนอะ ไปไหนไม่ไกลหรอก โอเค เดี๋ยว คืนต่อไปเดี๋ยวเราไปบู๊ monster กันดีกว่า เพราะในตัวเราก็ไม่มีของอะไรเนาะ เดี๋ยวก็ไปหยิบดาบแล้วก็บู๊กันเลย โอเค เย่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  เฮ้ย ไปเก็บเนื้อซอมบี้ดีกว่า ไป มีคนบอกว่าผมเล่นไม่สนุกครับ ก็ขอประทานโทษด้วยครับ ผมก็เล่นได้เท่านี้แหละครับ เล่นตามที่ผมเคยเล่นเหมือนกัน เก็บเก็บเก็บ โอเค เฮ้ย ยุง ตอนนี้เป็นเวลา อยู่ไหนพระอาทิตย์ พระอาทิตย์อยู่ไหน เที่ยงเนี่ยพระอาทิตย์ นี่ ตรงหัวพอดีอยู่เป็นเที่ยงครับ เวลาเที่ยงนั่นเอง แหมบ้านเราอยู่เหมือนดงดอกไม้ยังไงไม่รู้เนาะ ส่วนใหญ่ก็ทานตะวันทั้งนั้น บ้านเก่าเราก็ ยังอยู่ เดี๋ยวครับดาบไว้ก่อนเลย มียังดาบ เอาหีบเต็ม อ๋อ โอเคอาจจะมีเสียงรบกวน อ๋อเผาอยู่ นะครับก็ เดี๋ยว โอเค โอเคครับก็ อาจจะมีเสียงลมบ้างก็ขอประทานโทษด้วย โอเคครับก็ เดี๋ยวรอกลางคืนเนาะ แป๊บเดียวเอง โอเค เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวรอกัน รอกัน ลูวี เกน ปูนโอ้ย โอ้ เอ้ยโอเค อาจจะแหลกๆบ้างนะครับต้องขอประทานโทษ อย่างหนึ่งภาพรู้ไม่ค่อยชัดเลย คลิปนี้ภาพไม่ค่อยชัดเลย เดี๋ยวเดินลองสำรวจนะ พระอาทิตย์อยู่ไหนแล้วเนี่ย ลองเรื่องสำรวจล่ะ โอเค โอ้ลมแรง ลมอาจจะเข้าไม้หน่อยต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ โอ้ เจ้าของกอง แหมข้างบนนี่ใช่เลย ใช่เลยใช่เลย ลองเดินไปดูข้างบนสักหน่อย ไม่ใช่เดี๋ยวมืดกลับบ้านไม่ทันนะโห เดี๋ยวไงเราต้องบู๊อยู่ดีอ่ะโอ้ยนี่ดินแบบนี้ดินเข้มนะครับ โอ้โหนี่ไง น้ำศักดิ์สิทธิ์มีฐานด้วย เออนี่น้ำใส ใสมากเลยน้ำ โอ้มืดแล้วนี่ กลับบ้านกลับบ้าน เก็บชูกาเค กลับไปเก็บชูกาเกกูกาเกแล้วก็ออกมาบูมันเลยครับ บ้านเราอยู่นู่นใช่ไหมเห็นแล้ว กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน เอานี่ก็มีดิ เดินสักไก่ใช่ ถือแล้วเราไปสำรวจด้วยแล้วกัน โอ้ตกน้ำ แหลก เดี๋ยวก็ไม่แหลกมากสวัสดี วีดวีดาดา ดวีแกน ตุ๊ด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  แกะอับลูกแกะแกะลูกแกะแกะลูกแกะเฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวกินเนื้อก่อน โอเค ลุงพี่พร้อม โอ้ รีพงอ่ะ ทำอะไรรีพงไม่ได้คนนี้ไม่ได้หรอก เย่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  เราวี กัน เฮ้ยมืดแล้ว ออกไปบูกัน โอเค ไหนไหน มายังสักตัว เดี๋ยวโผล่ต่อหน้าต่อตาเลยอ่ะโหอย่างนั้นเนี่ยมันก็ไม่ไหว ตุ๊ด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  ไหน ออกมาดิ ออกมา ออกมาดิ ออกมา ออกมา กระดูกเกลตัน สวัสดี ไหนอยู่ไหน ออกมาแล้วนั่นไง ผมมองไม่ค่อยเห็นเลย แสงมันสะท้อนอะ มาดิมา มาดิ โอ้ย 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 สะดุดล้ม ผมมันล้มในชีวิตจริง โอเค ผมหยุดเดินแล้ว ก็ตีได้สะดวก ข้างหลังแมงมุม แมงมุม ว่าไง วันไหน โฟเด เอ้ย นี่ไง นี่ไง เย่ โอ้โห มาไม่เลิกไม่หยุด โอ้โห ข้างหลัง ถอยทัพ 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 ครีปเปอร์ มันนี่ อย่าไประเบิดที่บ้านนะ มันไม่ดี ระเบิดตรงนี้นี่ มา โอ้โห สองตัว มาดิมา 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 มาดิ โอ้โห ตายด้วยเว้ย เอ้ย ถอยทัพเข้าบ้าน เย่ โอเค เอาเป็นว่าวันนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ โอเคครับ ไหนๆก็อยู่ในสกินลุงพีแล้วก็ขอใช้ก่อนหน่อยนะครับ ก็เล่นเกมที่มีประโยชน์ หยิบประโยชน์มาจากเกมด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้บายครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน บายครับ